ครับผมครับ สวัสดีครับผม วันนี้ดึกๆเหมือนเดิมครับ เจอกับตาตั้มเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ได้มา modify รถคันเก่านะครับ คันเก่าคันเดิมนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ได้ modify โช้คหลังใหม่นะครับ โช้คหลังยึดใหม่แล้วก็คิดว่าองศาน่าจะโอเคกว่า แล้วก็ทำการวางดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหลังก็คือนี่ครับ ใช้ปั๊มหลังของ Honda Sonic นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพิ่งเชื่อมนะครับ ก็ทำเดือยล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เชื่อมจุดยึดเรียบร้อยนะครับ เดือยล็อก ก็ทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องใส่ใจรายละเอียดมากมาย ขอแค่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็คงทนนะครับ ตัวนี้ก็คันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใช้อะไรแบบทรงเดิมๆนะครับ ทรงเดิมๆบ้านๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็องศาเดิมของมันก็ประมาณนี้ครับ Honda เอ่ยามาฮ่า เจ อาร์ นะครับ พูดผิดนะครับ ขออภัย นี่ครับ ยามาฮ่า เจ อาร์ ก็ระยะตึงโซ่ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้จุดยึดเดิมๆเลยนะครับ แต่ก็ยืดออกมาเยอะอยู่นะครับ ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนิ้วหนึ่งนะ ตัวนี้ครับ ก็เหลือๆอยู่ครับ ยางร้อยทับร้อยครับ ยางร้อยทับร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ร้อยทับร้อยครับ ก็เหลือช่วงว่างเยอะอยู่ ก็โอเคอยู่ครับ ตัวนี้ โช้คหลังก็นี่ครับ ก็ยกขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เปิดเบาะขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ สมมติว่าเปิดเบาะเปิดเบาะขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ ทรงก็โอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะครับ ครับผม สไตล์บ้านๆนะครับ ก็รอชมคลิปตัดไปนะครับ วันนี้ก็ไปวางแค่ปั๊มหลังนิดหน่อยนะครับ ครับผม